บอบอส ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่นะคะ วันนี้เราจะมีสกูตเตอร์ตัวใหม่มาแนะนำเพื่อนๆ ก็คือสกูตเตอร์ยี่ห้ออะไรนะ Zendrian อันนี้แกะใหม่แกะกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน
อันนี้ก็คือเป็นแพ็คเวลาที่เขาส่งให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในแพ็คก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้มาดูตรงนี้ก่อน ก็คือเขาก็จะมีตัวสกูตเตอร์เนาะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของมัน เรามาดูก่อนว่าอุปกรณ์ของมันในนี้มีอะไรนะ ในกล่องใบนี้นะคะ ก็จะมีในนี้ก็จะมี battery แล้วก็เป็นมือจับมือหมุนเป็น accessory เพิ่มนะ อยู่ในกล่องวางไว้กับพื้นตรงนี้ ต่อไปจะเป็นตัวสกูตเตอร์นะคะ ก็คือ
อ่ะช่วยจับ ระวังนะเดี๋ยวตรงนี้มันจะหลุดออกมานะ
ได้ค่ะ โอเค
อ่ะ
อันนี้ก็คือสกูตเตอร์ที่มานะ แบบเมื่อกี้เลย
เก็บขยะให้เรียบร้อย
ตัวน้องออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือในกล่องเนาะ เดี๋ยวเราก็มาประกอบตอนยกขึ้นกัน ก็คือกดไปหนึ่งที อ่ะนี่ปึ๊บอ่ะขึ้นมา ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ง้างตัวนี้ไปล็อกเหมือนเดิม ชึบแบบนี้ และตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวล็อก
เหมือนของ xiaomi เลย
ใช่ มือขวาจะมี นี่อันนี้ล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็คือเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องใส่แฮนด์ที่เขาให้มาเนาะ เดี๋ยวเหมยขอแกะอันนี้ก่อนนะคะ ชอบจังเลยอ่ะ ขนาดมันพอดีมืออ่ะ
แล้วเป็นแฮนด์แบบมีปีกด้วย
มีปีก
อ่า
วิธีการก็คือแค่ขันเกลียวเข้าไปเลยนะคะ
ใส่ฝั่งนี้หรือเปล่า
จริงเหรอ อ๋อ ซื้อมือ <laughs> ที่แฮนด์นะเขาจะมีเขียนไว้ว่าตัว R กับตัว L ตรงนี้โถเอ้ย
ปะโถ
อันนี้ก็คือทางขวานะคะ ได้ไหมอะ
อ๋อเขาใช้กลับด้านเพราะว่าเวลาเขาออกแบบมาแบบที่เวลาเราขับแล้วมันจะไม่หมุนออกไง
ก็คือปกติเราจะชินกับการผลักเหมือนคล้ายๆกับตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ใช่ไหม
มันเลย ใช่ใช่ใช่เพราะงั้นมันก็เลยกลับด้านเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แบบเวลาเราขับอยู่แล้วแฮนด์มันไหลออกไปได้ เนี่ยนี่เราต้องใส่นี่ก่อน ต้องใส่คันเร่งก่อน
อ๋อ เราจะอย่าลืมคันเร่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคันเร่ง เราก็จะต้องเสียบอันนี้เข้าไปในนี้
นี่ใส่คันเร่งเข้าไปในนี้ก่อน
นี่แล้วเราก็เอาตัวนี้เข้ามาล็อก
นี่ใส่คันเร่งเข้าไป สักด้านหนึ่งอ่ะ
อันนี้
โอเค
ไม่ต้องรักไหม
อืม
อุ้ย
ได้ไหม
แน่นแล้วค่ะอ๋อ
ปีกสองข้างมันก็จะพอดีกัน
มันก็จะพอดีเพราะว่าปกติตอน
ปี กจะพอดีเลย
ปกปีกจะพอดีมือตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าพอดีตอนเราขับเราก็ต้องกดลงแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราหมุนขึ้นมาอย่างนี้ก็คือคลายล็อกแล้ว
ใช่ แต่ทีนี้ไอ้นี่มันลื่นอยู่
ตอนนี้อันนี้มันลื่น
เขาแถมไม่นี่มาเขาแถมหกเหลี่ยมมาใช่ไหมอันนึงเอาหกเหลี่ยมมาเลย
ใช่ค่ะ
เอาหกเหลี่ยมมาขันยึดเบรก
ในนั้นจะมีประแจหกเหลี่ยมแบบนี้อยู่ ก็คือเหมือนจะต้องยึดเบรกแบบนี้
ให้ตรงกับที่เราถนัดนะเหมือนถนัดยังไงถนัดแบบว่ามุมลงหน่อยนึงหรือว่ายังไงเราก็เลือกปรับมุมที่ชอบก่อน
อันนี้เราเลื่อนระยะได้ค่ะ แต่โดยปกติก็คือจะต้องเอาชิดอันนี้อยู่แล้วล่ะ
อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะ โอเค
เท่านี้ค่ะ
ประมาณเท่านี้นะเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเค เท่านี้เสร็จแล้วเราก็ขันหกเหลี่ยม เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แน่นแล้ว
งั้นเธอถือ พอจะเป็นจะหักนะ
บ้าบอ
<laughs>
<laughs>
กล่องก็จะมีเป็น
มีเป็นอะแดปเตอร์ battery ใช่
battery เป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่เอาไว้ชาร์จแบต
ใช
ตร่ง นี้แต่แปลว่าในกล่องก็จะมีตัวสกูตเตอร์แล้วก็มีตัวที่ชาร์จ
ค่ะ
battery นะครับแล้วก็จะมี มือจับมีเบรกแล้วก็มีกระดิ่ง
กิ้งกิ้งก็คือ อันนี้คือทำไงอ่ะ อ๋อ ทำให้ดูนะคะ ก็คือจะทำแบบนี้นะคะ เราต้องเอาตัวนี้ปลดล็อกก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมา
ดึงสลัก
ดึงกลับออก นี่ โอ้โห
ค่ะ
เพื่อนๆเอาขึ้นไปชาร์จใช่ปะ เพื่อนๆก็นี่ชาร์จตรงนี้ เราก็แค่แกะตัวนี้ออกมา
เขาทำเป็นซีลกันน้ำไว้ให้เนอะ
แล้วก็อันนี้ได้
จะได้กันฝนกันอะไรได้
โอเคค่ะ สามารถพกขึ้นห้องไปชาร์จได้โดยที่เราไม่ต้องแบกเจ้าตัวสกูตเตอร์ขึ้นไปทั้ง 13.5 กิโลนะคะ เราเอาขึ้นไปแค่ 1.5 กิโลเราก็ชาร์จแบตมันได้แล้ว
เยี่ยมมาก
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ แล้วก็สำหรับไอ้สกูตเตอร์ตัวที่เรารีวิวไปเนี่ย เดี๋ยวเหมยใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หัวล้าน
บ๊ายบาย บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายผมไม่มีอะ
ย
<laughs>